กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุป NXT วันที่ 5 นะครับ เดือนตุลาคมปี 2021 วันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของแท็กทีมสี่เศร้า นะครับ ก็จะมี บุ๊กเจนเซ่นนะครับ จอห์นบริช คาเมโรเฮครับ ทริกวิลเลียม MSK แล้วก็ GYV ที่จะมาสู้กันอย่างเมามันในแท็กทีมสี่เศร้าคืนนี้นะครับ มีเรื่องราวของทอมัสโซแชมป้าครับ แล้วก็บอนเบรเกอร์ โอซีดีโจนครับ แล้วก็ LA Knight ให้เราได้ติดตามกันนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มรายการกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้คู่แรกนะครับแมนดี้โรสเจอกับเอมเบอร์มูนแมตช์นี้ใช้ได้ทุกคนแมนดี้โรสเนี่ยดูปล้ำดีขึ้นแล้วก็มีความน่าสนใจขึ้นมาบ้างนะครับเอมเบอร์มูนเนี่ยก็มีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นพอสมควร ตัวแมตช์ถือว่าค่อนข้างดี แต่ข้อเสียก็คือตัวแมตช์เนี่ยยังมีการล็อกเพื่อฆ่าเวลาอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มาแลกท่าตอนสุดท้ายกันนิดเดียวนะครับผมตอนจบเนี่ยแมนดี้โรสใส่ running knee กดนับ 3 ไป แต่ภาพมาคู่ 2 นะครับ OCD Jones เจอกับ LA Knight แมตช์นี้เนี่ยก็ดีใช้ได้นะครับ LA Knight เนี่ยทำให้ตัวแมตช์ออกมาน่าสนใจได้มากพอสมควร พี่แกเนี่ยทำให้ตัวเองดูเป็นฝ่ายที่อ่อนกว่ามากนะครับ แล้วก็ฉวยโอกาสในการปล้ำอย่างเดียวเลย ถือเป็นการส่งเสริมอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ OCD Jones เนี่ยก็ดูมีพละกำลังมีฝีมือที่เหนือชั้นกว่า และรวมทั้ง OCD Jones ก็มี ท่าใหม่ๆนะครับมาโชว์ให้เราได้เห็นกันก็ถือว่าโอเคมากๆ ตอนจบเนี่ยอันเดเชดเข้ามาป่วนทำให้ LA Knight สามารถใส่ Neck Breaker กดนับ 3 เอาชนะไป แต่ภาพที่คาร์มรอนกรามนะครับคาร์มรอนกรามบอกว่า <laughs> ช่วงนี้เนี่ยมีแต่คนใหม่ๆ คนน่ารักก็เพียบคนนั้นก็น่ารัก คนนี้ก็น่ารัก เพราะงั้นมาดูกันหน่อยว่าใครเนี่ยจะเป็นสาวผู้โชคดีที่คาเมรอนกรามคนนี้เนี่ยจะให้ความสนใจ <laughs> พีทดันเดินเข้ามาในฉากนะครับ พีทดันบอกว่าเฮ้ย ไม่มีผู้หญิงคนไหนสนใจไอ้กระจอกอย่างนายหรอก นายเทียบฉันที่เป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมไม่ได้ด้วยซ้ำถ้านายไม่เชื่อนายมาเจอกับฉันได้ คาเมรอนกรามที่กำลังหันไปส่งสายตาให้ผู้หญิงนะครับ ก็บอกว่าเออแล้วแต่ขอตัวไปแอลสาวก่อนละกัน แต่ภาพที่ไคโอไลลี่เข้ามาคุยกับวองแวกเนอร์นะครับไคโอไลลี่บอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายมาช่วยฉันครั้งที่2แล้ว ฉันอยากรู้ว่าทำไม วองแวกเนอร์บอกว่านายอยากรู้ความจริงใช่ไหมฉันเป็นคนที่พยายามหาโอกาสและจะกระโดดไปตะครุบมันเสมอ ฉันไม่ชอบลิชฮอลแลนด์หรือพีดันพอๆกับนายนั่นแหละ แต่ฉันเคารพนาย นายมีหัวใจ และถ้าพวกเราเชื่อใจกันไคโอไลลี่บอกว่าหยุดเลย ฉันไม่เชื่อใจใครทั้งนั้น หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉันในช่วงนี้ แต่ขอบใจนายมากที่นายคอยช่วยฉัน ตัดภาพมาที่ทอมัสโซแชมป้านะครับแชมป้าบอกว่า ในเวลานี้เนี่ยแชมป์ต้องการคู่ต่อสู้ของเขา ใน NXT 2.0 เนี่ยมีคนมากมายที่ต้องการโอกาสนี้ และยังไม่มีใครเจ๋งพอที่จะออกมาท้าทายฉันต่อหน้า เพราะงั้นคืนนี้ฉันออกมาหาคู่ต่อสู้ ใครก็ได้ที่กล้าออกมาเผชิญหน้ากับฉัน บอนเบเกอร์เปิดตัวออกมานะครับบอนเบเกอร์บอกว่าแชมป้า ฉันไม่มีอะไรนอกจากความเคารพในตอนที่ฉันเดินออกมา แต่ฉันสามารถบอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะกี่วินาทีกี่วันกี่เดือน ฉันก็ต้องการเป็น NXT Champion ฉันได้ยินว่านายต้องการใครสักคนมาเผชิญหน้ากับนาย นี่คือแมตช์ที่ฉันต้องการ และคนดูพวกนี้ก็ต้องการเหมือนกัน นายกับฉันเพื่อแชมป์เส้นนั้นใน Halloween Havoc แชมป้าบอกว่า รู้ไหมสิ่งที่แตกต่างของพวกเราคืออะไร นายอยากได้เข็มขัดเส้นนี้ แต่ฉันจำเป็นต้องมีเข็มขัดเส้นนี้สำหรับนายแชมป์เส้นนี้เนี่ยคือ step ต่อไปที่ใหญ่ขึ้นก็แค่นั้น แต่สำหรับฉันนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้ว Halloween Havoc จะถึงในอีก 3 สัปดาห์ จงใช้ชีวิตของนายก่อนที่นายจะเป็นเหยื่อของฉันในเวลานั้น ฉันรับคำท้าของนาย แต่ภาพมาที่โจเกรซี่นะครับ โจเกรซี่บอกว่า สวัสดีครับ เมื่อโลกเผชิญกับโซเชียลมีเดียที่พังทลาย ผมได้ส่งเสียงออกไปถึงผู้คนในยุคนี้นะครับ ผมไม่มีแพลตฟอร์มใดๆให้พังทลายนะครับ ไม่มีแม้กระทั่ง NXT 2.0 นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับ ผมจะใช้เวทีเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยนะครับ และคืนนี้ผมจะทำให้ดูว่าความสงบสุขเป็นอย่างไร และแน่นอนจะไม่มีใครเป็นผู้ชนะในคืนนี้นะครับ แต่ภาพมาคู่ 3 นะครับ Ikemen Jiro เจอโจเกรซี่ แมตช์นี้ถือว่าสนุกดีนะครับ โจเกรซี่เนี่ยเคลื่อนไหวได้ตรงตาม character ของตัวเองมากๆ ถึงแม้การปล้ำจะไม่หวือหวานะครับ แต่ต้องบอกว่า character ของเจ้าตัวเนี่ยถูกตีความออกมาค่อนข้างดีครับ ทั้งในด้านของการโปรโมทและวิธีการปล้ำ มันก็เลยทำให้โจเกรซี่เนี่ยกลายเป็น life coach ที่น่ารำคาญแบบที่ WWE ต้องการนะครับ ตอนจบเนี่ยโจเกรซี่ใส่ Explosive Clothesline กดนับ 3 ไปนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยโจเกรซี่จับ Ikemen Jiro ขึ้นมากอดแสดงความรักก่อนที่จะเดินจากไป แต่ภาพมาคู่ 4 นะครับคอร่าเจเจอเวอร์จิเนียแฟรี่ แต่ก่อนที่จะเริ่มแมตช์นะครับแฟรงกี้โมเนตเนี่ยออกมาลอบทำร้ายเวอร์จิเนียแล้วก็ขึ้นปล้ำแทน แมตช์เลยถูกเปลี่ยนเป็นคอร่าเจดครับเจอแฟรงกี้โมเนตตัวแมตช์โอเคนะทุกคนไม่แย่มาก ความสมเหตุสมผลมันมีครับแฟรงกี้โมเนตเนี่ยเก่งกาจกว่าทั้งด้านฝีมือแล้วก็รูปร่าง เลยทำให้ได้เปรียบอย่างมากครับแฟรงกี้โมเนตเนี่ยยำมาเกือบทั้งแมตช์เลยทุกคนเรียกว่าถ้าแพ้แมตช์นี้ก็บ้าแล้วคอร่าเจดเองเนี่ยแทบสู้ไม่ได้โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ แต่ด้วยความประมาทที่แฟรงกี้โมเนตประมาทคู่ต่อสู้เกินไปเนี่ยก็ทำให้เจ้าตัวพลาดพลั้ง ตอนจบนะครับคอร่าเจดเนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ แต่ภาพที่แชมป้าให้สัมภาษณ์นะครับว่าการรับคำท้าของบรอนเบเกอร์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แชมป้าบอกว่าบรอนเบเกอร์เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ยังหนุ่ม เขามีทั้งความเร็วพละกำลังและร่างกายที่ดี และใน Halloween Havoc เนี่ย เขาจะได้ขึ้นปล้ำกับนักมวยปล้ำระดับคู่เอกมันพิเศษมาก โจเกซี่เดินเข้ามาในฉาก สวัสดีครับ ผมเห็นว่าคุณรับคำท้าจากทุกคนที่กล้ามาเสนอหน้าหาคุณเลยใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่านั่นเป็นการท้าทายที่หยาบไปนิดนึงนะครับ การพูดที่ไร้มารยาท ดูอย่างผมสิ ผมพูดอย่างสุภาพเรียบร้อย และผมเองก็อยากได้โอกาสชิงแชมป์เหมือนกันนะครับ แชมป้าบอกว่าถ้านายเอาชนะฉันได้ในสัปดาห์หน้า นายจะได้เป็นคู่เอกใน Halloween Havoc โจเกซี่ ฉันบอกนายเลยว่าสัปดาห์หน้าบนเวทีมันจะไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับนายแน่นอน แต่ภาพมาคู่ 5 นะครับ พีทดันเจอกับคาเมรอนกรามส์ แมตช์นี้คือดีเลยทุกคน การ set up เนี่ย มันมีขึ้นเพื่อท่าต่อไปเลยเว้ย คือมันดีแล้วก็เนียนตามาก ปกติแล้วเนี่ยพีทดันจะต้องเป็นคนที่มาเซตแขนเซตขาคู่ต่อสู้เพื่อที่จะใส่ท่าต่อไปนะครับ หรือว่าถ้าคู่ต่อสู้ทำเองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่เนียนตาเท่าไหร่ทุกคน เราจะรู้ได้เลยว่าอ่ะมึงยื่นแขนมาให้กระทืบอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ในแมตช์นี้ไม่ใช่ว่ะ ท่าต่างๆที่ใส่เนี่ยคาเมรอนกรามโดนแล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งนั้นพอดีอ่ะ พีทดันก็เลยอัดได้อย่างต่อเนื่องครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยพีทดันก็อยู่ในตำแหน่งที่คาเมรอนกรามสามารถสวนกลับได้พอดี โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบแมตช์นี้มากนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันลงล็อกแล้วก็ลงตัวไปหมด ตัวแมตช์มันราบรื่นแล้วก็สวยงามมากทุกคนมันไม่มีการติดขัดตรงไหนเลยนะครับ ตอนจบเนี่ยพีทดันใส่ Bitter End กดนับ 3 ไป หลังจบแมตช์แล้วก็ระหว่างแมตช์นะครับไคโอไลลี่เนี่ยออกมาฟัดกับริดฮอลแลนด์ที่อยู่ข้างเวที แต่สุดท้ายก็โดนกระทืบซะเอง แต่ภาพมาคู่ 6 นะครับมาลิกเบลดครับเจอโทนี่ดีแองเจโล ตัวแมตช์โดยรวมมีท่าเยอะนะ แล้วก็อัดกันปะลุงปุงปังดีอ่ะ ถือว่าสนุกแหละ แต่โทนี่ดีแองเจโลเนี่ยมันดูมั่วพอสมควรว่ะทุกคน เดี๋ยวล็อก เดี๋ยวทุ่ม เดี๋ยวหนี เดี๋ยวแรงเยอะ เดี๋ยวเทคนิคสับสนวุ่นวายพอสมควรในสไตล์การปล้ำ มันก็เลยทำให้ดูงงๆพอสมควรนะครับ คือตัวแมตช์สนุกแหละ แต่ character ของไอ้โทนี่เนี่ยมันดูแปลกๆ ตอนจบเนี่ยโทนี่ดีแองเจโลใส่ Earth Shattering กดนับ 3 ไปนะครับ แต่ภาพมาคู่ 7 อินดี้ฮาร์ดเวลกับเมยิงครับ แมตช์นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือท่าของเมยิงอ่ะมันงงมากทุกคน อาจจะเป็นเพราะชุดก็ได้ แต่ว่าท่าทางต่างๆเนี่ยมันมองเห็นได้แบบไม่ชัดเลยทุกคน ทั้งท่าบีบคอสับลูกกระเดือก หรือว่าท่าอะไรต่างๆเนี่ยมันมองไม่ชัดเลยครับ มันเลยไม่เห็นความรุนแรงของท่า แถมเจ้าตัวเมยิงเองเนี่ยก็โดนสวนกลับนิดๆหน่อยๆ แล้วก็แพ้ไปอย่างง่ายๆครับ คือไม่เหลือแล้วซึ่งความน่ากลัวใดๆ ตอนจบเนี่ยอินดี้ฮาร์ดเวลกระโดดทิ้งศอกกดนับ 3 ไปนะครับ แต่ภาพมาที่ราคิลกอนซาเลสเปิดตัวมาหน้าเวทีนะครับราคิลกอนซาเลสบอกว่า Toxic Attention เธอมันก็ใหญ่พวกหัวสีที่ไม่มีสมอง เธอรู้ไหมว่าเธอมาแหยมกับใครเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พวกเธอเพิ่งโผล่มาที่นี่ได้เดือนเดียวเองมั้ง แต่ฉันเนี่ยกระทืบนักมวยปล้ำหญิงมานานนับปีแล้ว และถ้าเธอคิดว่าการที่โดนซาเล่ถีบหน้าเนี่ยมันรุนแรงจนจมูกหักแล้วเราก็ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าลูกถีบที่เธอเคยโดนนั้นน่ะ มันไม่แรงเท่าแมวข่วนด้วยซ้ำ Toxic Attention เปิดตัวออกมานะครับ Toxic Attention บอกว่า ราเคล หยุดเถอะ ฉันรู้ว่าเธอนั้นแข็งแกร่งมีความสามารถ แต่ฉันก็คือสาวที่เซ็กซี่ที่สุด และเหมาะสมกับการเป็นแชมเปี้ยนเส้นนั้น ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องนอนกองอยู่ใต้เท้าของพวกเรา แต่ไม่ต้องห่วงมันไม่ใช่ความผิดพลาดของเธอหรอก พวกฉันทั้ง3คนเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ และแชมป์นั้นก็จะเป็นของพวกเรา เธอจะช่วยพวกเราได้นะราเคลกอนซาเลส เธอจะเป็นบันไดให้พวกเราเหยียบขึ้นไปยังไงล่ะ ราเคลกอนซาเลสบอกว่าฉันช่วยได้นะ แต่พวกเธอต้องถูกแล่หนังหัวออกซะก่อน ถึงจะแตะต้องเข็มขัดเส้นนี้ได้ Toxic Attention นะครับจะขึ้นไปกระลุมกระทืบราเคลกอนซาเลสแต่ว่าโซอี้สตาร์กับอิโอชิไลเนี่ยออกมาช่วยซะก่อนนะครับ ก่อนที่ Toxic Attention จะเดินหนีไปนะครับ ตัดภาพมาที่วอร์มเวกเนอร์เข้ามาหาคายโอไลลี่ครับ วอร์มเวกเนอร์บอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนายกับฉันจะเจอกับพีดันแล้วก็ลิชฮอลแลนด์ไม่ว่านายจะชอบหรือไม่ก็ตาม ฉันคือคนเดียวที่ระวังหลังให้นายได้ตอนนี้ ตัดภาพมาคู่ 8 นะครับ ชิงแชมป์ NXT Champion บุ๊กเจนเซ่นจอร์จบริดจ์ครับ เจอคาเมรอนเฮทิกวิลเลียม เจอ MSK แล้วก็เจอเกรเซลอย่างเรนเทน แมตช์นี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวลีก tag team เนี่ย ในแมตช์นี้ก็ยังคงเน้นเรื่องราวของความต่อเนื่องทุกคน สไตล์การปล้ำมันเป็นท่า combo เยอะๆ อัดกันรัวๆนะครับ ก็ยังถือว่ามีความน่าตื่นตาตื่นใจพอสมควร คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนเยอะก็ได้นะครับ ก็เลยมีช็อตตื่นเต้นเร้าใจเยอะ เพราะว่ามันสลับกันเข้ามาไง แต่ที่ดูแตกต่างไปจากคนอื่นๆเลยเนี่ยคือบุ๊กเจนเซ่นแล้วก็จอห์นบริสทุกคน คือทั้งคู่เนี่ยมีท่า double team แหละ แต่มันไม่มีความต่อเนื่อง การปล้ำยังดูขาดขาดเกินเกินไปสักหน่อย เน้นไปที่การแหกปากยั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 กโชว์ลูกบ้ากันอยู่ 2 คนมากกว่านะครับ จังหวะมันก็เลยพังไปหมด แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าสนุกดี ตอนจบใน MSK รวบกดเอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์ Imperium ขึ้นมากระทืบ MSK ครับ ก่อนที่บุ๊กเจนเซ่นแล้วก็จอห์นบริตเนี่ยจะขึ้นมาช่วย สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับบอนเบรเกอร์ออกมาท้าชิงแชมป์กับทอมัสโซแชมปาใน Halloween Havoc นะครับ เหตุการณ์ที่ 2 ครับโจเกรซี่ท้าเจอแชมปาสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ 3 โซอี้สตาร์กับอิโอชิไลเนี่ยออกมาช่วยราฟิลกอซาเลสก่อนที่จะโดน Toxic Attention กระทืบนะครับ เหตุการณ์ที่ 4 วอร์มเวกเนอร์กับคายไรลี่จะจับคู่กันเจอกับพีทดันแล้วก็ลิชฮอลแลนด์สัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ 5 ครับอิมพีเรียมขึ้นมากระทืบ MSK สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกแมนดี้โรสกับเอมเบอร์มูนครับแมนดี้โรสเอาชนะไปได้ คู่ที่2 โอซิดี้โจนครับเจอ LA Knight LA Knight เอาชนะไปได้ คู่ที่3 EK Mengiro เจอโจเกรซี่ครับโจเกรซี่เอาชนะไปได้ คู่ที่4คอลลาเจดครับเจอแฟรงกี้โมเนตคอลลาเจดเอาชนะไปได้ คู่ที่5พีดันกับคาเมรอนกรามนะครับพีดันเอาชนะไปได้ คู่ที่6มาลิกเบลดนะครับเจอโทนี่ดีแองเจโลโทนี่ดีแองเจโลเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่7อินดี้ฮาร์ดเวลเจอเมยิงนะครับอินดี้ฮาร์ดเวลเอาชนะไปได้ คู่ที่ 8 ชิงแชมป์ NXT Tag Team Champion บุ๊กเจนเซนจอร์จบริตเจอคาเมรอนเฮทริกวิลเลียมเจอ MSK แล้วก็เจอเกรเซลยังเวนเทนนะครับ MSK สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ในอีเวนต์วันนี้เนี่ยผมรู้สึกประทับใจ LA Knight นะทุกคน คือเจ้าตัวเนี่ยดำเนินแมตช์ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ บางจังหวะเนี่ยตอนกด LA Knight เงยหน้าขึ้นไปบอกกรรมการว่านับแค่ 1 พอนะครับเพื่อให้ OCD Jones เนี่ย kick out อย่างว่องไวแล้วก็ดูแข็งแกร่ง คิดว่า LA Knight เนี่ยก็เป็นนักมวยปล้ำอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถในการผลักดันนักมวยปล้ำคนอื่นๆนะครับผม คนต่อมาที่น่าสนใจสำหรับสัปดาห์นี้ของผมเลยก็คือโจเกรซี่ทุกคน โจเกรซี่เนี่ยถือว่าเป็นคนที่มี character ดี เข้าใจบทบาทที่ตัวเองได้รับและนำเสนอได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ถึงแม้ skill การปล้ำจะไม่ดีอ่ะแต่การนำเสนอ character ของเขาอ่ะคือทำได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการเดิน สีหน้าท่าทาง น้ำเสียงนะครับ รอยยิ้มหรือแม้กระทั่งจังหวะการปล้ำผมชอบการที่เขาโดนชกแล้วกระเด็นแบบสุรุ่ยสุร่ายอ่ะทุกคน แต่ว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่เป็นไรนะครับกำลังจะทุ่มนักมวยปล้ำคู่ต่อสู้ หันไปบอกกรรมการว่าไม่เป็นไรนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใจเย็นๆ แล้วค่อยทุ่มนะครับ กรรมการกดได้นับ 2 คู่ต่อสู้ยกไหล่โจเกรซี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรสบายมาก อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเขาสอดแทรกตัว character เข้ามาได้ดีโดยที่ตัวแมตช์ไม่ได้เสียนึกออกไหมครับ อย่างไอ้บุ๊กเจนเซ่นกับจอร์จบริตที่ปล้ำในคู่ tag team อ่ะมันพยายามยัด character ของตัวเองเข้าไปเยอะๆ ทีเนี้ยมันทำให้ตัวแมตช์สะดุด มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเยอะไปนะครับ แต่ว่าโจเกรซี่เนี่ยมันทำได้แบบทำได้ดี กะจังหวะได้ดี แล้วก็ใช้เวลาไม่มาก ไม่รบกวนการเคลื่อนไหวหรือว่าตัวแมตช์ทั้งหมดนะครับ มันก็เลยทำให้ดู smooth ได้ดีพอสมควรนะครับ อีกอันหนึ่งที่สมควรพูดถึงก็คือวอมแวกเนอร์ทุกคน วอมแวกเนอร์แสดงได้แข็งมาก คือบทพูดมึงก็พูดเฉยๆอ่ะไม่ได้มีความแบบเฮ้ยฉันก็ไม่ชอบมันเหมือนกันไม่มีมันก็แบบอ๋อฉันก็ไม่ชอบมันเหมือนที่นายไม่ชอบมันนั่นแหละนึกออกไหมทุกคนคือหน้ามันนิ่งตัวมันนิ่งมันไม่มีอารมณ์ร่วมอ่ะแล้วซีนของมันคือแบบฉันเคารพนายนะไคโอไลลี่ฉันก็ไม่ชอบพี่ดันเหมือนกันฉันก็ไม่ชอบสิ่งที่ริชฮอลแลนด์มันทำเหมือนกันไม่มีเลย มึงแค่แบบ ฉันเคารพนายนะเพื่อน อะไรแค่เนี้ย มันเป็นซีนที่ ต้องเล้าอารมณ์นิดนึงอะนะครับ แต่ว่าไอ้วอมแวกเนอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ แข็งมากนะครับ หน้านิ่งแล้วก็น้ำเสียงโทนเดียวจัดๆ เพราะฉะนั้น เราคิดว่า character มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าคนเนี้ย WWE น่าจะอยากดันทุกคน เพราะว่ามาถึงอีเวนต์แรกก็ชิงแชมป์อะนึกออกไหม คนนี้คือคนที่ชิงแชมป์ในสัปดาห์แรกของ NXT 2.0 นะครับ แล้วก็วันนี้ทุกคนผมชอบการแต่งตัวของบรอนเบรเกอร์มากๆ ที่เปิดตัวออกมา เถียงกับแชมป้า ผมรู้สึกว่าไอ้บรอนเบรเกอร์ แม่ง แต่งตัว costume แปลกๆนึกออกไหม ที่เป็นแบบลายสีรุ้งอะ แต่ว่าพอผมไปถามเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็บอกว่า อ๋อ ไอเนี่ยเป็นรุ่น2พ่อมันก็แต่งตัวแบบนี้ พ่อมันมีหมวกด้วย ไอ้นี่ไม่มีหมวก แต่ชุดเหมือนกันเลย เราก็แบบ อ๋อ generation ที่2นะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดบรอนเบเกอร์เป็นลูกของสไตเนอร์หรืออะไรสักคนหนึ่งเนี่ยครับ ที่กล้ามใหญ่ๆ ถ้าจำไม่ผิดสกอตสไตเนอร์นะ จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่จำได้ว่าน่าจะสไตเนอร์หรืออะไรนี่แหละ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะแต่งตัวเหมือนกัน เอ๊ะ แต่ว่าสกอตสไตเนอร์มันไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้นะว่ะ หรือว่าพี่ชายของสกอตสไตเนอร์นี่แหละ ผมจำไม่ได้นะครับ ไม่ชัวร์ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันเป็นชุดเดียวกับพ่อมันก็เลยขึ้นปล้ำด้วยชุดนี้ แต่เรารู้สึกว่า โห ตัวมึงก็ใหญ่ หน้ามึงก็ดุ แต่งชุดสายรุ้งเนี่ยนะ อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างน่าเสียดาย นะครับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับ NXT วันนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากที่สุดสำหรับอีเวนต์ในสัปดาห์นี้เลยก็คือ น้องเสื้อขาวที่คาร์มรอนกรามเข้าไปแอลเนี่ย น่ารักมากทุกคน น่ารักจริง ผมโคตรชอบเลย เอาล่ะนะครับ ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ มีเรื่องส่วนตัวเข้ามานิดนึง ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ผมจะรีบเข้าไปตอบให้เร็วที่สุด และยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ฝากน้องเสื้อขาวด้วย สวัสดีครับ